บ่เด้นี่มันต้องได้แห้งนี่ พอดีแผ่นหนึ่งพอดีเลยนี่แห้งออกนำนี่ เฮาได้สั่งเข้ามานี่
ไปดูเลย
ฮะ
ดู คือเชกลาง
แห่งนี้เนาะ นี่มาแหกพี่บ่ตัวนี้ นี่มัน น่าสิตีออกแผ่นหนึงเนาะนำนี่เนาะสั่งเข้ามาแทนตัวนี้แผ่นหนึงบ่
แผ่นหนึ่ง คนเอาเขาเอาสองแผ่นแล้วจ้ะ
สั่งเข้ามาแทนตัวนี้สองแผ่น
สองแผ่นแล้ว เขาตัดแหงดิ
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนว่าจะมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อยพี่น้องเลย อีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยพี่น้องเลยยังรุ่นกันอยู่ว่าสังกะสีมันสิพอหรือบ่พอหรือว่าลุงแก้วแล้วสิตัดค้อนออกอีกบ่ยังจังใดเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะ
โอ้ยให้มันออกพุ่นได้จะมันปิวใส่พื้นได้ฮะ
ระวังเด้อมัน
ระวังได้ปล่อยแผ่นแล้วก็ทีต้านลมฮะ
ปล่อยพุ่นเลยปล่อยอยู่ใน
เออปล่อยอยู่ได้แล้วจะคอยลากไปใส่ก็ได้
อย่าผมเป็นยังนอก
ระวังเด้อ มันลมเนาะ <laughs> อยากเห็นมิแต่อยากเห็นแนวแปลกๆเนาะ
โอ้ดูเดียว
ฮะ
เอาอีกดวงหนึ่งพอดีมั้ง อีกดวงหนึ่ง สองดวงบ่ได้สองดวงหลายโพด
ช่องลูกนี่ลายบ่
ดาลายแล้วดวงเดียว
ลูกหนึ่งแค่ ตัวนี้ซ้ำนี่บ่ลูก
แม่นแหละ เอ๊ะโทรแห่งตัวนี้เลย5 เซนเท่ๆออกไป5 เซนแล้วรู้ว่าตกใจ
5 เซนเนาะ
เออ
มีคันกีฬาแล้วอ่ะ
แม่น
ได้อยู่
ได้อยู่
ออกไปเท่าไรบ่
50 เซน
50 เซนบ่ อ๋อได้อยู่ใช่
ได้ ຕົວນັ້ນເຮົາຍາວໂພດ.
ຍາວໂພດໂຕທຳອິດນີ້ເນາະ.
ມັນເຂົ້າໜ້າຄັບເນາະ.
ນີ້
ອັນນີ້ກໍໃຫ້ມັນກວ້າງແດ່ ທາງນີ້ມຸມແຄບ ມຸມແຄບຊະ ໄດ້ຢູ່ ນີ້ກໍໄດ້ ເຮົາຍັບອອກມາປະມານຮ້ອນຕົວນີ້ເລີຍ.
ມັນຢາກຈົກຢູ່ 80 ພຸ້ນຕົວນີ້ເນາະ.
80. 65 ບໍ່ໄດ້ເຂົາແຕ່ງ 65 ແຕ່ມັນຕົວນີ້ມັນງາມເລີຍ.
ໂດຍ
ອັນນັ້ນໄດ້ຢູ່ດອກ.
ເພື່ອເຮົາເຈີຍລົງທຶນຕົວນີ້ເນາະ ມັນກະກັນສາດ ສົມມຸດວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ອັນນັ້ນກະ
ເວລາມຸງນີ້ມັນກະກັນສາດແດ່.
ແມ່ນ.
ລາມ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ຝາຊື່ ເອົາເລີຍ ມີແຕ່ຕັດ ແທກອອກໄປ 5 ເຊັນ ຕັດເລີຍ ຕົວນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະ ໄດ້ 50 ແຫຼະ.
ພໍດີຫາ ພໍດີ ຄຳອີກ ອອກອີກ 5 ເຊັນນະ ພໍດີ 50 ເຊັນບໍ່ ຄອນມັນນະ?
ທີ່ 50 ເຊັນ ເພາະວ່າຕົວກວບຕົວນີ້ເດ້ ຕົວທາງທີ່ກວບມັນກໍ 10 ເຊັນນະ. ຕົວລອນຂອບຂ້າງເຮົານີ້ ກວບແລ້ວ ວິດແລ້ວ. ກວບເລີຍ ຍິງໆເອົາເລີຍ.
ໂດຍ.
ຍິງເຂົາລອນໆເລີຍກໍໄດ້.
ອຶບ ເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ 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 ປ່ອຍໃຫ້ເຈົ້າຍອມແພ້ເຈົ້າ ງານນີ້ ງານນີ້ຍອມແພ້ແລ້ວ ໄມ່ໄຫວຈິງໆ.
ตัวล่างมันแตกแล้ว ว่า ท่านแน่ ท่านแท้หัวกันนะ 5 เซนว่า
สมันอยู่วางมือว่าบอสพี่สมันเอาอยู่วางมือเจ้าจะเค้นทางเบิดบ่บอส
อันนี้
แม่
อันนี้เล็กอันนี้มัน28 29 เซนเท่านั้นเนาะ
พอสมมติแทงออกแต่
แมทใช้จะไปซ่อมกัน เพื่อจะป้อนเขานะ เราต้องแทงตั้งใส่เลยก็ได้เนาะ ครับบ่เวียงไปสิโดดเลยได้
โอ้เลยชักจุบเลยนี่ ชักจุบเลย
หมดแล้วไปดอกเจ้าอีกคือ หาที่ลงกันไปกันนะ ลงกันบานพี่น้อง รอบ แผ่นสุดท้ายเรามาใต้ลงกัน ลงกันแต่เนาะ เสียวว่า
3 เมตร 8 3 เมตร 70 6 เมตร
ใช่ พี่น้องเลย ในที่สุดก็ฮอด
เป็น6 เมตร
จอดถึง ดินดอน
เป็น6 เมตร
เนาะพี่น้องเลย
6
ประมาณนี้แล้วคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเลย ยังมีหลังคาก็ได้เนาะน้องจ้อยเนาะ คนนี้ก็ได้ค่อยน้องจ้อยแล้วกันเลย
เดี๋ยวบอก
แม่น
โอ้ยเราเปิดเอาที่50
ตู้เด้อผมกลัวคือยังตู้เริ่มยังให้จะได้งาม เอาทางเลยตู้เลย
แม่นแม่นแม่นแบบสั้นแหละ ตู้ออกมาได้เพราะว่า
ตู้ซอยเส้นหลังว่าขีดรถขีดตัดขีดตัดรถ
ยันน้องจ้อยน้อยใจแล้วน้องจ้อยเนาะ <laughs> มันบ่พอเฮามาไล่มันบ่ถึกมันนั่นก็มีแต่ว่าเฮาซื้อเขามาเพิ่มใหม่
เอาใบตัดเล็กเข้ามาก็ เอาเครื่องตัวใบตัดเล็กเข้ามา
เอาเครื่องใบตัดเด็กมาใช่ บัดนี้ สมมุติว่าเฮาแหกตัวนี้แผ่นหนึ่ง แผ่นหนึ่งนี่ถึงบ่สะไล่บ่สามอัน
สอง
สองอันบ่
สองอัน
สองอันแหกสองแผ่นอยู่นี่เนาะ
สามก็จะถึงเนาะ
สาม
สาม
เจ้าออกมาซาวบ่เด้นี่มันต้องได้แหกนี่ พอดีแผ่นหนึ่งพอดีเลยนี่แหกออกนำนี่ เฮาได้สั่งเข้ามานี่
ไปดูเลย
ฮะ
ดูออก คือใช้กลาง
แหกนี้เนาะ นี่มาแหกพี่บ่ตัวนี้ นี่มัน น่าสิตีออกแผ่นหนึงเนาะนำนี่เนาะสั่งเข้ามาแทนตัวนี้แผ่นหนึงบ่
แผ่นหนึ่ง คนเอาเขาเอาสองแผ่นนะจ้ะ
สั่งเข้ามาแทนตัวนี้สองแผ่น
สองแผ่นนะ เขาตัดแหงดิ
เพื่อนน้องดาเดือแบบคือว่าเดือเต็มแผ่นแต่มันไปในไรเนาะ
คนแหกคือกันเด้
ฮะ
แหกคือกันเด้
อันตัวน้อยนะลังน้อยนี่
แล้วเอาหลุด
บ่
ตัวน้อยหลุดหลังใหญ่นะ
บ่
หลังใหญ่ยาวกว่า
ตัวนั้นจะบางบ่ใบตัด
หลุดกัน20 เซน
ใบใหม่อยู่เนาะ
ใบใหม่แล้วเป็นไง
ตัดเป็นใบตัดนะ
ใบตัด ใบใหม่ ฮะ
ใส่เนาะตัวนี้ เดี๋ยวจะไทยมาครับ
เอาออกก่อนน้องจ้อยพี่เอาตัวนี้ออกมาแต่ดึงชังซีออกไปแผ่นหนึ่ง ลบข้างนี้ออก 3 เมตร ได้ตีนบ่ใช่เกิบนะเสียว
สองแผ่นสองแผ่น
ฮะ
สองแผ่นเพราะว่าตอนนั้นสิลงมา8เมตร 7 เมตรเท่าใด7 เมตร 80 3 เมตร 80
ก็ไล่เบิ่งคักๆมันจะเอาเข้ามาตั้งเทื่อมันหน่อยเขาบ่อยาก นั่นได้
7 เมตร 80 3 เมตร 70
3 เมตร 70
7 เมตร 80 7 เมตร 80เนาะ
ฮะ
ถึง
อันใด
ว่า7 เมตร 40ต่อสองอันพอดีเป็น7 เมตร 40ว่ะ ขาดอยู่40 เซน ต่อ จับ
แผ่นหนึ่งเขาตัดอะไรจังนั้นน่ะ แผ่นหนึ่งน้ำหัน
จะสามนะ
ได้สามบ่ถึงบ่สามอันน่ะ
ตัดอัตดูพวกเพื่อตัด ง่ายกว่าตัดเอาบทง่ายกว่า
เอาเข้าไปพุ่นรถ
เอาเขาตัดง่ายก็ได้
ใช่ ว่าสายไฟมันบ่ถึงได้นอกพี่ เข้าไปในผู้
มันให้เนาะนี่ ตัวนี้ อย่างนี้
ชองได้หันกันเนาะ
อ๋อ
แผ่นหนึ่งนี่แผ่นนี่นั่นน่ะสิถึงเนาะ ถึงอยู่ดอก สามอันเด้แผ่นนี้มันแหกได้หมดสามอันปลาย
หนึ่ง สอง
ตัดนี่มันเสียนั่นแหละ เขาต้องตัดถึงแต่เขาต้องบวกแต่มันสิเสียเขาต้องได้แล่นลงตัวนี้นะ
ตัดนี่ก็ได้ นี่มันซื้อ
ให้มันกรอบไปเลยเนาะ
ขอสะดวก
เดี๋ยวจะเราจะตัดมาไว้
เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นตัดตัวนี้ก่อน จะเอาสายไฟมา
ຕັດບົນພຽງເລີຍຈ້ະ ສາຍໄຟຍາວເລີຍ ນີ້ ດຶງລາກ ລາກບົນພຽງ.
ນີ້ ຕົວເນີ້ຍ
ມັນຈະເຂົ້າຢຽບໄດ້ເນາະ.
ເອົາລາມໃສ່ເອົາຕາໂລດ.
<laughs> ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິເມືອແລ້ວບໍ່?
ເອົາເບິ່ງເດືອນນີ້ເພິ່ນ.
ສ້າງເຮັດເນາະ ເຮົານີ້ກຳລັງເຄີຍເຫັນນະ.
<laughs> ນ້ອງໄມ້
ເອົາລູກໃສ່ກະຕ່າ
ລູກໃສ່ກະຕ່າລົດ.
ທຳແລ້ວເນາະ.
ລົມບໍ່ແຮງຢູ່ດອກ. ເອົ້າ ແກ້ວ ເຮັດໄດ້ຈັ່ງເຮັດແບບນີ້ນີ້ ເຈົ້າອ້າງຖົງໄມ້ບໍ່? ໂອ້ ແຕ່ນີ້ນະ ປ້າຍຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາອອກນີ້. ໂອ້ຍ ມັນອ້າງອີ່ຫຼີນີ້ ເຫັນວ່າໄດ້ຖົງໄມ້ກັນເນາະ.
ອ້າງແທ້ໄດ໋.
ອ້າງຫຼາຍມື້ໄດ້ອ້າງ. ອ້າງຖົງໄມ້.
ຍັງ
ເສດໃບຄືໃບມັນຈະແຕກບໍ່?
ຫຍັງ?
ເສດຫຍັງຜົງມາຕຳ?
ເສັ້ນເຫຼັກເດ້. ໂອ້ ເສັ້ນເຫຼັກນັ້ນແຫຼະ ຕັດເຫຼັກ.
ເອົາໄດ້ບໍ່ເລີຍ.
ແບບວ່າ ເຫຼືອທາງນີ້ ທາງນີ້ກໍໃຫ້ເພິ່ນໄລ່ເບິ່ງໃໝ່ ໄລ່ເບິ່ງດັງຕົວນ້ອຍ ໄລ່ເບິ່ງໃໝ່ ໃຫ້ມັນຕົກຢູ່ນັ້ນອາຫານໃຫ້ມັນຖືກ. ເພາະວ່າລອງເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຖ້າບໍ່ນັ້ນ ຖ້າເຮົາຫັກ ຖ້າເຮົາອອກມາຊ່ຳນີ້ນັ້ນພໍດີນັ້ນ ຖ້າເຮົາຊິເອົາອອກມາອີກ ມັນຊິກວມກັບຮົ້ວເຮືອນນ້ອງດາວ ຫຼັງຄາມັນກວມກັບຮົ້ວເຮືອນນ້ອງດາວ. ອັນນີ້ອອກມາ ໃຫ້ມັນຫຼຸດຊາຍຄາ ໃຫ້ມັນວິດໄປ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຕັດຢູ່.
ຖ້າເຮົາຊິເອົາຕັດຊ່ຳສັງກະສີນີ້ເລີຍນີ້ບໍ່ໄດ້ ເພາະວຽງມັນບໍ່ງາມນະ ຢ້ານຝົນສາດຝົນຫຍັງເຂົ້າຫ້ອງແດ່ ບ່າວວຽງກໍເລີຍໃຫ້ເພິ່ນເຫກສັງກະສີຕົວນັ້ນຕໍ່ອອກມາອີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫກຕົວນັ້ນຕໍ່ອອກມາອີກ ຖ້າເຮົາຊິເອົາຫຼຸດຫຼາຍນີ້ ຖ້າເປັນໜ້າຝົນນີ້ ຝົນສາດເຂົ້າມາເທິງຫົວນີ້ ມັນຊິເຂົ້ານຳໜ້າຕ່າງ ມັນຖ້າຄອນມັນບໍ່ມີນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຄອນຕົວນີ້ເບື້ອງນີ້ເພິ່ນເອົາອອກຍາວ.
ເອົາຕັດໃສ່ໃນໂທລະສັບແລ້ວ.
ເອົາມາເຕັງໄວ້ນີ້ກ່ອນ ນ້ອງຈ້ອຍ ມັນຊິປິວ. ເອົາກ້ອນດິນເຕັງໄວ້ກ່ອນ ປິວເດ້ ລົມຊະມັນເບົາເດ້. ລົມຊະ. ມັນຄືບາດນີ້ເນາະ ອັນນີ້ບາດ ອັນທີ່ຕັດເມື່ອກີ້ນີ້ມັນສັ້ນໂພດ ກໍເລີຍແຫກຕົວນີ້ຂຶ້ນໄປໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ຕິດຕາມຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິ່ງຊົມນຳກັນ ຖ້າວ່າຜິດພາດກັນໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ເອົາໂຕແກະແລ້ວນະກ່ອນ ມັນຈັກແຜ່ນໂຕແກະແລ້ວ ຍັງສາມບໍ່? ຍັງສາມແຜ່ນ.
ແລ້ວບໍ່? ແລ້ວແຫຼະ.
ຍັງຢູ່ ຍັງຕັດຢູ່ ສາມແຜ່ນໂຕແກະ ໄມ້ສະຫຼາກໍເພິ່ນເຮັດຫັກຫຼາຍໂພດ ມັນເສະ.
ມັນບໍ່ຕົກ ມັນຄາຕະປູ. ເອົາລູກໝູຕັດອັນໄມ້ສະຫຼາ <laughs> ແປ້ນສະຫຼາອອກກ່ອນ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.